สวัสดีครับพี่น้องปองไปมื้อนี้สิพามาเบิ่งของมีวิวเอายายกูเปิดไฟเนี่ยเอามาพอดีเลยไฟก็ได้
ไฟมันบ่อันนี้แหมไฟบ่สว่างเปิดอยู่
มื้อนี้เฮ็ดหยังกินนี่
นี่บ่ค่ะ หมูมะนาวอุ้ยยุ่งคือหลายแต่ว่า ยุ่งหัวค่ำ
ใส่เฮ็ดหยังนี่
ทอดไส้กรอกค่ะ
ใส่ไส้กรอก
นี่ไหมกำลังทอด
เอิ้นไส้กรอกอิหยังวะ
ไส้กรอกวุ้นเส้นค่ะ
ไส้กรอกวุ้นเส้น
แม่นค่ะ
อ๋อคือแต่แซ่บแต่วะ
แซ่บแล้วเนาะอิหยังก็แซ่บเบิดนั่นแหละ
เอาคือแต่แซ่บแต่วะ จะไปซื้อมาแต่ตอนใดนี่
เอาฝากเอื้อยแล้วซื้อมาให้ มื้อนี้นอนนี่ได้บัดนี้พอดีอั่นเฮามาเที่ยวบัดนี้หาหม้องพักบ่ได้เพราะว่าเขาเจ้าปิดก็เลยก็เลยทักหาเอื้อยเลาซั่นเด้แฟนคลับก็เลยว่าเอ้าจั่งซั้นก็มา
เมนูมีแต่สวัสดแต่ว่า <laughs> ผมไม่เข้าใจอย่างหนึ่งเลยนะฮะ
อะไรคะ
อันนี้เขาเอิ้นอิหยังนี่
หมูบักนาวค่ะ
หมูบักนาว
มันบ่มีบักนาว
แต่อันเถิบมานี่แหม
อันนั้นน่ะของโปรด
แก้วบองสัสๆเลยเมนูโปรด
เอามาแต่บ้านเนาะก็ต้องเตรียมแบบนี้ต้อง
โอ้เมนูโปรด
จริงๆอันมันน่าจะมีแต่เจียวบองค่ะแม่นบ่พอเอื้อยเราคือบ่ได้กินนั่นข้าว ข้าวในหม้อ
โอ้ก็คือแบบมุงเขาในหม้อจั่งซี้เลย
หุงแล้วเนี่ย
ก็คือเป็นโฮมสเตย์บ้านๆนะครับ
แม่นๆเป็นบ้านๆเลยค่ะ
เป็นบ้านๆเลย เป็นแฟนคลับมีวิวครับ แม่นแต่แฟนคลับมีวิวแฟนคลับ Indy Smiles คือกันครับ
แม่นเป็นแฟนคลับที่เพิ่นติดตามเราใน YouTube นี่ล่ะ
แม่น โอ้หม้องนอนเจ้าคือห้องอิหยังนี่ห้องมะลิโพดแท้วะชื่อห้องไหมโพดแท้วะ ห้องหยังก่อนนี่ เดี๋ยว
อ๋อห้องสาวๆเนาะ
ห้องมะลิเว้ยชื่อห้อง
เอื้อยเราไปตลาดอยู่ท่านนี่มา
ห้องมะลิโพดแท้วะ
ซื้อน้ำแข็ง
บรรยากาศดีครับพี่น้อง
นี่สมัยนอนไสบัดนี้
ผมมีที่นอนแล้วครับ
ไสคะ
ในรถ
เอออีหลีนี่
สุดยอด
นอนได้บ่ในรถ
เมื่อคืนก็นอนในรถละ
บ่อีเบิ่งสินอนไสค่ะ
อยู่กันนอนในรถน้ำข่อยนี่แหละ
โอ้ โอ้ยได้ตนมันเนาะ เอาสิกินอยู่นี่หรือกินสวนยอม
ผมแล้วไปกินอยู่หม้องท้ายรถข่อยก็ได้ มาแต่แซ่บจังวะ ใส่ ไส้กรอกอิหยังก่อนเขาเอิ้นไส้กรอกอิหยังก่อน
ไส้กรอกวุ้นเส้นค่ะ
ไส้กรอกวุ้นเส้น โคตรเถอะวะ ขาดได้นี่ขาดได้นี่
ขาดยัง
น้ำเปล่า
นี่ไง
เบ้
บ่ได้
วันนี้คือแบบว่าเข้ามาแบบมาชิวๆเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งบรรยากาศครับเดี๋ยวสิจักหน่อยสิพาไปเบิ่งหม้องนอนผมนะครับนอนอยู่ คือใช่เลยอ่ะ เบิ่งครับพระอาทิตย์ คือบรรยากาศดีมาก สวยงามมาก อันนี้เขาเฮ็ดหยังกินครับพี่วิว
เอามาเซียนกะหล่ำทอดน้ำปลาค่ะ
ว้าว อิหยังก็
กะหล่ำทอดน้ำปลา
เอายังเป็นกะหล่ำยังมาทอดได้อีกอยู่ติ
แม่นค่ะผัดน้ำปลาไหมค่ะแต่บ้าน อีเวิงมันมักอัน เวิงมันมักเผ็ดผู้ใดมักเผ็ดก็ใส่พริกนำไปจักหน่อยค่ะพอได้กินลูกโดด
เออ เอาคือว่าจั่งซั้นวะ
ผู้ใดมักเผ็ดก็บ่อันนี้
อื่นเฮาก็สิมีภารกิจขึ้น ไปหม้องใดพี่น้องต้องรอติดตามครับ มักแต่แจ่วบองนี่ล่ะเมนู
นี่บ่
แม่น
นั่นก็กินแต่แจ่วซะอยู่ติเนาะ
เอาอยู่ว่าปากเสียแล้วยายเจ้านี่
เอาอันนี้แจ่วบองเนาะ เรื่องมันหม้องมันแซ่บก็คือ
คือหยัง
น้ำปลา
โอ้ยว่าสิว่าหม้องมันแซ่บคือผงชูรส
เอาน้ำปลาเฮาสิบ่ใส่หม้องอันนั้นเด้
ฮะ
น้ำปลาเฮาสิบ่ใส่ตรงๆเฮาต้องใส่ขอบมัน
ใส่หม้องใด
ใส่ทั้งขอบให้มันอัน
เพื่อ
ให้มันไหม้มันสิหอมน้ำปลาออกมา
อ๋อมันต้องตกก่อนจั่งซี้บ่นี่
ต้องตกก่อน
อันนี้แซ่บแม่นบ่
น้ำตาลนิดนึงค่ะ
อิหยังน่ะ
เฮาสิใส่รสดีหรือใส่ผงชูรสก็ได้
ซูก้าบ่
อันนี้น้ำตาลค่ะ
อ๋อน้ำตาลโอเคขอโทษครับผมนึกว่าซูก้า
โอ้เออ เออ แสดงว่าได้เข้าหนังสืออยู่
หนังสือ
เราก็เลยรู้จักสู้กาเนาะ หอมไป ก็จะพี่น้องเพิ่นหอมไป
เพิ่นสิบ่หอมปานใดดอกข้อยหอมแรงล่ะยายตอนนี้ กินแบบได้ฟีลมาครับอากาศแบบถ่ายเทดีเนาะ
อากาศถ่ายเทดีใส่รถเจ้าไปจอดไปใส่หม้องนอน
โอ้หม้องนอนข้อย เตรียมเรียบร้อยแล้ว
แต่คือไปจอดไกลแต่คือไปนอนไกลหมู่แท้
โอ้ย มันได้แบบตื่นขึ้นมาได้พ้อแบบภูเขาเลยไหมนั่นเห็นบ่
นอนก็มาสู่อีหลีเด้
ไม่ยอมว่า นอนกับใครอยู่ดอกมีอีหวึงนอน <laughs> ฝากพี่น้องติดตามซีรีส์มินิซีรีส์อีหวึงโซตายนะครับ เรื่องราวจะเป็นยังไงนั้นต้องรอติดตามครับ เฮ้ยชลดาพี่วิว ชลดาไหม
ตั๊กแตน
เออ โอ้ท่านหมกอยู่เว้ย
ทันหลัง
ท่านอยู่ธัญพร มุกธัญพร ใส่มือซิมเลยบ่
เอาก็เฮ็ดนะ
มันนี่แซ่บแม่นบ่ใส่ช้อนนี่บ่แซ่บ คักเนาะ โอ้โห
ต้องใส่เรื่องมันนัวนิดจักหน่อย
สุดยอดสุดยอด
จักหน่อยก็ดี กะหล่ำทอดน้ำปลา
โอ้นี่เขาเอิ้นคืออิหยังเกาะเขาเอิ้นอิหยังเกาะ
กะหล่ำ
ผมว่าลักษณะมันคือนั่นแต่วะ
นี่หยัง
คือแบบ เขาเอิ้นอิหยังวะ คือ ไอ้อันนั่นดองไหมผักกาดดองไหม
อ๋อ พี่น้องเขาเจ้าสิกินเขาเจ้าสิอยากกิน
ปั๊บ เอ้ย อันนี้เขาเอิ้นเมนูหยังเกาะอีกครั้ง again
กะหล่ำผัดน้ำปลาค่ะ
หยังเกาะ
อุ้ยกะหล่ำทอดน้ำปลาเฮียอันนึงโอ้ย
เอออันที่เฮียเดี๋ยวข้อยสิซิมเองดอก
บ้า เสร็จแล้วค่ะ
เสร็จแล้วแม่นบ่
แม่นค่ะเฮียไปชิ้นหนึ่งค่ะโอ้ยความเย็นแห้ง
อ่า ถือความเย็นมันเป็นหยังครับ
มันก็เหี่ยวตัวเนาะ
โอ้แสดงว่าของแม่น ผู้เฒ่าเขาเจ้าถือความเย็นเนาะเจ้าเลยเหี่ยวเนาะ
อืม
อ๋อคือแต่แซ่บแท้วะ อันนี้เขาเรียกอะไรนะครับหมูบัก
หมูมะนาว
นาว มีไส้กรอก กินซำนี้แหล้วครับพี่น้อง บ่แม่นอันของแพงเด้นี่พี่น้องก็จะว่าโอ้ เฮ็ดเองครับมันก็เลยเบิ่ง ดูน่ากินนะครับ บัดนี้อั่นผักที่ <laughs> บ่อยากสิเว้าสู่ฟังเอาเว้าก็เว้าโลดไหนๆก็ได้เว้าแล้ว
ว่าหลงทางไป
เออผักเนี่ย
หลงทางไปบ้านทับเบิกทางบ้านดอย
ผักแหมพี่น้อง อิหยังก็เขาเอิ้น ลูกละประมาณ10 บาทเนาะ
แม่นค่ะ
อันแม่นอยู่อั่นตามหม้องอื่นน่ะ
กะหล่ำนี่ถูกแฮงอีหลี
แม่นทั้งกะหล่ำทั้งผักเนี่ยครับ
ซื้อของ
อย่างละ 10 20 5 บาท3 บาท10 บาท5 บาทครับ
ถูกแฮงอีหลีค่ะนี่ล่ะได้กับข้าวมาแต่พุ่นล่ะ
แม่นครับอันนี้ก็คือแบบถูกๆมากเลยอะในเมนูอาหารบัดนี้แจ่วบองก็บองมาแต่บ้านครับ
แม่นค่ะแจ่วบองก็มาแต่บ้าน
บัดนี้ข้าวก็
ข้าว
ยายๆเจ้าเปิดอันหม้อหุงข้าวเราแหน่
ก็หุงเองค่ะ
นี่ข้าวก็หุงเองเอาอยู่ หยับมาทางพี่พี่น้องเบิ่งนำแหน่
บ่มีหม้อหุงข้าวเราต้องได้ใช้แบบจั่งซี้เอาค่ะ
เนี่ย แม่นครับก็คือบ่ได้ใช้หม้อหุงข้าวครับก็คือแบบดังไฟกันเอา
หุงแบบนี้เอาค่ะ
คือแบบสบายๆเลยก็คือทริปนี้แบบ
กะหล่ำหัวหนึ่งกิน3 มื้อก็บ่เบิด
เพราะว่าเราบ่มีงบในการถ่ายทำนะครับ
แม่นค่ะมาแบบประหยัดอีหลีมื้อนี้หม้องพักก็ฟรีอาศัยเขาเจ้า
<laughs> มาแบบประหยัดก็คือ ห้องพักก็ฟรีอาศัยก็ฟรี
อาศัยแฟนคลับ อาศัยเอื้อยเพิ่น
แต่ว่าหม่องใดที่ต้องการให้เราไปรีวิวให้เราก็ไปอยู่เด้
แม่นค่ะ
บอกเลยครับเดี๋ยวสิไปถ่ายซีรีส์อีเวิงโซตายมันก็เป็นการโปรโมทเขาเรียกอะไร
โปรโมตตัวเจ้าของนำบ่
บอกว่าโปรโมทไอ้สถานที่ที่เราไปไหม
สถานที่ที่
อ่า
เราไป นะคะ คุ้มอีหลี มีหอดทานน้ำมันมาสิย่างก็เลย
อืม
บ่ย่างดอกมัน
มีทานมีอย่างพร้อมเรียบทั้งรถเดี๋ยวอีกสักครู่จะพาไปดูห้องนอน Indy Smiles อันนี้ไปเบิ่งห้องนอนเมวิวกันพี่น้อง
โอ้ยอย่าเข้าไปมันรก
พี่น้องอยากเบิ่งบ่ว่าห้องเมวิวเป็นยังไงครับเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งครับ
อย่าไปเบิ่ง
มีผู้เรือเจ้าพาผู้ชายมานอนนี่อันนั้นแอนปาด เฮ้ย ยายคือมีคนนอนกอดอยู่หั่น
หยัง
มาเบิ่งกันนะผู้ใดนอนอยู่ในหั่นเอามีผู้ชายเจ้าพาผู้ชายออกมาตินั่นนั่น
โอ้ยตุ๊กตาเจ้าบาปเอา
ปาดห้องเจ้าคือดีเด้อวะ
ตุ๊กตา
ไปห้องนอนเพิ่นโพดแท้วะอิหยังวะ
ตุ๊กตาตุ๊กตา
อ๋อนี่คือแบบ เออใหญ่แล้วคือแบบเฮ็ดห้องแบบสวยแท้วะ
เอาตะกี้เราเฮ็ดอันนี้นะตะกี้เราเฮ็ดรีสอร์ทเฮ็ดอันนี้นะมาที่นี่เขาเจ้าก็เลยช่วงนี้เขาเจ้าปิดเขาเจ้าปรับปรุงอันนี้เพิ่นสิรื้อเพิ่นสิรื้อเป็นบ้านเพิ่นสิขายเป็นบ้าน
อ๋อ อ๋อ ข่อยเขา มาบางอย่างข่อยตกใจเบิดข่อยนึกว่าเจ้าพาผู้ชายขึ้นมาอย่าว่าพาผู้ชายเข้ามาบ่ชวนข่อยเนี่ยห้องนอนมีวิวมีหยังแบบรกค่ะ คือห้องนอนเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งห้องนอน Indy Smiles ตามมาพี่น้องโอ้ยออกทางไหนล่ะตกใจเบิดหาสูมาครับพี่น้อง หลังจากกินข้าวแล้วเสร็จนะครับเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งหม้องนอน Indy Smiles หรือว่าหม้องนอนอีเวิงสิเป็นจั่งใดมาครับพี่น้องสิพาไปเบิ่งอันนี้มีวิวเราก็สิมีแต่คุยงานกับหมู่แล้วนะครับ ด้านหลังรถนะครับสิเป็นภูเขาครับโอ้ไฟงามๆนี่สิพาไปเบิ่งห้องนอนอีเวิงครับ ว่ามันอยู่จั่งใดคือแบบตื่นเช้ามาคือพ้อภูเขาเลยอ่ะอันนั้นทุกท่านพร้อมหรือยังนี่ปั๊บนี่คือหม้องนอนผมนะครับคือสินอนอยู่หลังรถเลยคือว้าบไปสิพาขึ้นนะครับฮึบก็บ่มีหยังครับอึ๊บขึ้นมาอันนี้ก็ชุดที่ว่าสิถ่ายงานนะครับสินอนอันนี้ก็เป็นไฟฉายนะครับเป็นไฟฉายไว้นี่นะครับยามนอนก็นี่แหละนอนไปจั่งซี้ล่ะพี่น้องนอนพู้นแล้วหันหน้าออกชิลขนาดเลยแหละนอนจั่งซี้ล่ะพี่น้อง คือแบบ ถ้าเกิดเฮาตื่นเช้ามานี่ก็คือแบบได้ฟีลเลยไหมครับ ตื่นเช้ามาก็คือแบบเห็นหมอกเห็นหยังเลยนะครับ นี่คือห้องนอนครับ สำหรับมื้อนี้ภารกิจนะครับ มื้ออื่นภารกิจสิไปเฮ็ดอีหยังต่อนะครับ ลองรอติดตามนะครับ จั่งใดก็ฝากพี่น้องกดติดตามนะครับ แล้วก็ขอกำลังใจในการถ่ายงานมินิซีรีส์นะครับ บ่ได้คิดว่าจะได้ยอดวิวหลายๆนะครับ แต่ว่าก็อยากนำเสนอ เขาเรียกอะไรวะ นำเสนอความคิดของเจ้าของว่าอยากเฮ็ดซีรีส์ประมาณนี้นะครับ นะครับ